อะไรมันไม่ค่อยจะมีนะ
เนาะ พุ่มไผ่นั่นน่ะไม่มีตัวมั้งตรงนั้นนะ
มันไม่มีตอข้างล่างมันมีแต่ไม้ละละมันไปนั่งเฝ้า
เดี๋ยวลองดู
ถ้ามันมีแบบอยู่ข้างล่างใต้น้ำอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ ไม่แน่นะเดี๋ยวขอเฝ้าหน่อย เดี๋ยวดูปลาตะเพียนตัวนี้ก่อน
มีรอยอยู่ที่ผมยืนดูอยู่
มันไม่กินเบ็ดเหรอครับ ไม่กินเบ็ดเหรอครับ เพียนหลายตัวเหมือนกันนะ
ใหญ่
อ๋อนี่นี่นี่ต้องไปทางนู้นมั้ง ตะเพียนหลายตัวเลย ต้มเค็มอร่อยนะนะตะเพียนเนี่ย น้ำเค็มใช่ไหมครับเนี่ย เจอละตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ เสร็จละหนึ่งตัว โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย ใช้ได้ใช้ได้ นู่ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ที่แน่ๆลูกดอกเสียงดังปุ๊กเข้าหินไปแล้วมั้งนั่นน่ะ โอ้ยไม่เป็นไรลูกดอก อืมเป็นไงครับ ไซส์เป็นโลเลยเก็บก่อนหนึ่งแต้ม <laughs> ผมกลัวยิงทีเดียวแล้วมันหายอ่ะพวกนี้มันชอบหายนะ ยิงกันนัดเดียวแล้วหาย เป็นเขื่อนสร้างใหม่นะเดี๋ยวผมจะเดินเลาะเขื่อนเนี่ยแหละ หาล่อปลาตะเพียนหนึ่งอ่ะเผลอๆอาจจะมีปลาแรดใหญ่ๆเข้าบ้างนะ เก็บก่อนหนึ่งแต้มตัวนี้ อ๋อมันชอบลอยเกาะยะวา
มันมันจะน็อกน้ำอ่ะมันมันน้ำมันเปลี่ยน
น้ำมันเค็มผมว่าน้ำมันน่าจะเค็มมาเลย โอ้เห็นหลายตัวเนี่ย
ตัวใหญ่ร้อย
เดี๋ยวขอเฝ้าแป๊บนึง
ใหญ่
หาตัวใหญ่กัน ใช่ไหมหางไวๆตัวใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ ใหญ่ไหมใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่เลย
โอ้โหใหญ่ไหมเนี่ยวะ เห็นเล็กๆด้วยไม่ไม่ไม่ใหญ่โอ้โหได้มาอีกหนึ่ง น้าเขาตกกุ้งนะเรายิงปลาเนาะ เขาตกกลางน้ำโอ้ยโอ้ยเป็นโล ได้มาอีกหนึ่ง
โอ้ยสองตัว
หาเก็บไปสองตัวได้หม้อพอดีเลย <laughs> เสร็จนะครับนี่เนี่ย เก็บอีกหนึ่งเก็บอีกหนึ่ง สวยงามวันนี้เก็บปลาตะเพียนเนี่ยแหละกินครับ ตะเพียนแม่น้ำเด้ออร่อยขอบอก
โอ้ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ <laughs> เห็นหางไวๆนึกว่าตัวไม่ใหญ่ ดู เป็นโลครับ แต้มที่สอง นี่แหละอยู่บ้านน้าก็นี่แหละ เราไม่รู้จักกันนะ แต่เราก็สนิทกันละ <laughs> เราต้องหาดูตามเกาะยะวา ปลามันจะลอยอยู่ข้างเกาะยะวาพี่เห็นไหมในเกาะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ย่องย่องกันนะ หุ้ยปลาอะไรวะ โอ้น้ำหมุนเลยเฮ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย ไม่แรดเหรอ ไม่แรดหรือปลาอะไรวะ แม่งน้ำหมุนวิวเลย นี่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 เจอแล้วเจอแล้วหลายตัวเลย หลายตัวเลยหลายตัวเลยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยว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  หาตัวใหญ่ๆฮะโอ้เป็นฝูงเลยดูดิ หาตัวใหญ่หาตัวใหญ่นี่นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ไหนวะ โอ้เป็นฝูงเลย นู่นนู่นตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่หันหน้าตรงอยู่เดี๋ยวก่อน มันอยู่ใต้น้ำนะเผื่อระยะหน่อย ผมรอดีกว่า ปลามัน โดนน้ำเค็มอาการมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ เอาตัวนี้แหละตัวนี้แหละเสร็จอีกหนึ่ง มานี่เลย เสร็จอีกหนึ่ง นี่นะครับตัวไม่โตเท่าไหร่ แต่พอได้อยู่อืม เก็บเพลินแล้ววันนี้ปลาตะเพียน เสร็จ เจอที่เป็นฝูงนะครับแต่ยิงนัดหนึ่งแล้วหาย เราต้องเดินเลาะหาฝูงกันไปเรื่อยๆอันนี้ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ ไปครับ เจอพุ่มอีกแล้วเข้าพุ่มทางไหนดิ เผื่อมีตัว โอ้นั่งแม่งหัวโดโดอยู่เนี่ยมั้ง โอ้ตะเพียน ตะเพียนครับนั่นน่ะ เอาตะเพียนก่อนดีกว่ามั้ง เพียนใหญ่ด้วยนั่น เอาตะเพียนก่อนตะเพียนก่อน เอาตะเพียนก่อน เอาตะเพียนก่อน เข้ามาเจอตัวพอดีเลยเสร็จสิครับเนี่ย ลุกโหดูตัว เบลอเลย ดู เสร็จนะครับแบบนี้ เก็บเพลินๆไปเลยนะ เจอแล้วเจอแล้วเป็นฝูงเลยเดี๋ยวก่อน เจอแล้วคราวนี้จะเอาให้ให้เดี้ยงเลยฮะ เน่งๆสักตัวนึง นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ หันหน้าตรงอยู่เดี๋ยวก่อน โอ้ยบิดข้างหน่อยดิพี่ ตัวใหญ่ไม่ยอมบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยใหญ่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  อย่าเพิ่งไปนะเว้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืมอืมน่าจะโดนนะ โดนโดน โดน ได้จังหวะต้องยิงนะครับเอ้ย ใหญ่เลยแหละนู่นเป็นไง ป๊าด เป็นโล โลบวก โอ้โหย ไง ปลากัก เก็บมาอีกหนึ่ง มาเลยเลย เป็นโลทั้งนั้น เจอแล้วเจอแล้ว ปลาตะเพียนปลาตะเพียนเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงยากน่าดูเลยนะ อยู่ใต้น้ำ ใต้น้ำลึก อุ้ยไปเลยหาเอ้ย บึบไปเลยอ่ะ อืม อืมเฮ้ยไม่โดนมั้งอ่ะ เฮ้ยไม่โดนเฮ้ย แม่อยู่น้ำลึกมากตัวใหญ่ ยิงไม่โดนครับ ไม่ยอมขึ้นอยู่น้ำลึก
รอก่อนว่าจะซื้อตัวแรง
กลับก่อนนะครับไม่ไหวเนาะมันร้อนจัด
ใช้ไม่ได้โอ้
นี่ ห้าตัว ตัวเบลอเลย ต้องทำก่อนนะเนี่ยเพราะว่าปลามัน ก้างเยอะ มันมีวิธีทำแบบไม่ให้มีก้างเลยนะ อ่ะครับ ทำกับข้าวกินกัน เมนูสุดเด็ด ตะเพียนทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ
นั่งไหนอะ
อ่ะนั่งนี่นั่งนี่หนูนั่งนี่ก็ได้
เอาช้อนกัน
มือเลยลูก ส่วนเราทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ มาจะลองชิมดู เมนูง่ายๆที่แสนอร่อยกินแก้วเว้ยมาลูก ล้ำ <laughs> เหมาะ
ไม่ชอบกระเทียม
อืมอร่อยลูก
เหม็น มันก้างเยอะอะปลาเนี่ย
เข้ากันโคตรดีเลย นี่จะไปไหนเนี่ยแต่งตัวสวยใช่ไหม อร่อยครับ ตะเพียนทอดกระเทียมไทยนี่วิธีทำให้ตะเพียนไม่มีก้างเนาะ บังให้ละเอียดที่สุดเลยนะครับ แล้วตะเพียนจะไม่มีก้าง ล้ำ แว่นพระเอกนะครับสนใจนะครับคลิกตรงลิงก์นะฮะ ดูผลิตภัณฑ์นะครับสั่งได้เลยเด้อ
อร่อย
อืมตะเพียนทอดอร่อยลูก
แต่ก้างเยอะ
เอาละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเอกคนบนดอยครับ วันนี้มีแต่ปลาตะเพียนล้วนๆ